สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่เพื่อนเพื่อน นานา ทุกท่านนะครับ วันนี้นะพอดีผมได้สั่ง สว่านไร้สายนะครับของ BOSCH นะครับ ได้สั่งสว่านไร้สายของ BOSCH มาเป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่น GSB 18 VE EC นะครับผมได้สั่งแล้วของก็มาถึง เมื่อวานนี้ครับผมก็เลยจะพามาแกะกล่องดูนะครับว่า ข้างในเขามีอะไรมั่งนะครับ มันคุ้มค่ากับราคาที่เราเสียเงินไปไหมนะครับ จะพามารีวิวดูนะครับว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางให้นานาคนที่กำลัง ดูอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวดูว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับ มาเริ่มดูจากตัวกล่องกันเลยนะอันนี้ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีใบรับประกันอยู่ตรงข้างกล่องเขาติดมาให้นะครับ เป็นกล่อง L box นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง L box เลยนะ กล่อง L box คือ L box นี่คืออะไร เป็นกล่องที่มันสามารถตั้งต่อกันไปได้เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป แล้วก็มีตัวล็อกอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ ตัวล็อกนะฮะมันจะมาล็อกกับตัวนี้นะครับ เจ้าตัวสีแดง ถ้าเป็นกล่องใหม่มาปุ๊บตั้งก็จะล็อก มันจะทำให้มันไม่ลื่นไม่ตกนะครับผม ก็จะมาเริ่มเปิดดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องเปิดด้านข้างด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นเป็นใบรับประกัน เอ้ยใบใช่คู่มือการใช้นะครับ เป็นคู่มือการใช้ มีหลายใบเลยนะครับ แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาจีน นะครับ ภาษาอะไรมันก็ไม่รู้ภาษาไทยมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้ดู ไม่น่าจะมีภาษาไทยนะฮะ มีเป็นภาษาอังกฤษภาษา อย่างอื่นไปเลยนะครับผม อันนี้ ทิ้งไว้ ในตัวกล่องนะฮะ ในตัวกล่องข้างในจะมี สว่านมานะครับ สว่านหนึ่งตัว แล้วก็แบตเตอรี่ติดอยู่กับสว่าน หนึ่งตัวนะครับผม น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณโอ้โหเกือบ2 โลได้มั้งเนี่ยงั้นก็2 โลเลยนะฮะ จากการชั่งด้วยมือนะคำนวณด้วยมือ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ อีกหนึ่งก้อน ก็รวมเป็น2ก้อนกันในตัวเครื่องนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็น แบตของ BOSCH 18 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในตัวแบตเตอรี่ของ BOSCH จะมีตัวกดดู ด้วยนะครับ ดูแบตด้วยนะว่าแบตหมดหรือเปล่านะฮะ จะเห็นไหม เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมชาร์จแบตเต็มนะ ก็คือมี3ขีดอย่างนี้เลย จะมีทุกก้อนนะครับของ BOSCH แบตเตอรี่ของเขา แล้วก็จะมีเป็น มือจับนะฮะ มือจับเอาไว้ติดตรงคอเนี่ยนะ เวลาเราเจาะต้องการจับด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมี มีแท่นชาร์จนะฮะแท่นชาร์จของ BOSCH นะครับ AL 1860 CV ใหญ่นะแท่นชาร์จใหญ่นะไม่เล็ก ลองเทียบกับฝ่ามือผมแล้วกัน ใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่ แท่นชาร์จนี่ใหญ่มากนะ ไม่ใช่เล็กนะครับวางไว้ก่อนแล้วก็จะมี ตัวนี้ เป็นกิฟต์ครับ ไม่ใช่ดิ มีตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแต่เอามาติดด้านข้างเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร แต่ตัวนี้นะครับ จะเป็นตะขอเกี่ยวเข็มขัดนะครับเวลาเนี่ยติดเข้ากับด้านข้างของเครื่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตล็อกไว้ จะสามารถเกี่ยวอย่างนี้ได้นะครับเวลาเราใช้งาน เรามีเข็มขัดเราเกี่ยวไว้อย่างนี้ได้นะ โอเคนะครับ อุปกรณ์แถมมาก็จะมี นี่ฮะ2ตัวแล้วเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อ๋อน่าจะเป็นเอามาเปลี่ยนใส่ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงตูดมันเนี่ย แต่ตัวที่แถมมานี่จะไม่มีชื่อครับไม่มีตัวเลขนี้นะจะเป็นเรียบๆมาเฉยๆนะครับ Color Grip Set Color Grip Set น่าจะเป็นกิฟเปลี่ยนตรงนี้แหละครับ ตัวนี้ที่แถมมาในกล่อง รวมๆแถมมาในกล่องก็มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้หมดแล้วนะครับ แล้วมาดูตัวสว่านกันนะครับว่า มันใช้งานได้กี่ระบบมันเป็นยังไงมั่งนะครับ ขอเก็บแบตก่อน ตัวสว่านนะครับ ตัวนี้ GSB ถ้าของ BOSCH ถ้าเป็น GSB นี่จะเป็นเจาะกระแทกได้ด้วยนะครับเจาะกระแทกได้นะครับ มี3โหมดนะครับสังเกตนะฮะ มีโหมดเจาะ ไม้เจาะเหล็ก แล้วก็โหมดไขสกรู แล้วก็มีรูปค้อนก็คือเจาะกระแทกนะครับถ้าเราปรับมางี้ก็คือโหมดที่เราจะเจาะไม้เจาะเหล็กนะฮะ ถ้าเอาไว้ตรงกลางนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นการยิงสกรูไขสกรูนะครับ ถ้าเราปรับมาหารูปค้อนก็จะเป็นการเจาะกระแทกนะครับ แล้วก็ นานาหลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะงงว่าตัวเลขตรงนี้เขามีไว้ทำอะไรนะฮะจะสังเกตเห็นตรงคอเนี่ยที่มันปรับได้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าปุ่ม torque นะครับปุ่ม torque ตัวนี้เป็นการปรับแรงบิดนะฮะปรับแรงบิดของสว่าน นะครับปรับแรงบิดของสว่าน คือถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้แรงบิดมันเยอะเราก็ปรับมาที่เลข1นะครับถ้าต้องการเยอะๆขึ้นมาก็ปรับที่เลขสูงขึ้นไปเรื่อยนะครับตามระดับการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ขอ รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับผม แต่สังเกตนะฮะก็จะมี BOSCH ด้านข้างชื่อปุ่มนูนมันจะปั๊มนูนออกมาจากตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ตัวใหม่นะครับมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับเนี่ย จะมีเขียนไว้บอกนะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หรือที่เราเรียกกัน ง่ายๆก็คือแต่เก่ามันจะมีถ่านเนาะ เวลาเราใช้งานจะมีถ่านต้องมีถ่านใส่ ถ่านหินที่มันไปหมุนกับตัว เรียกตัวอะไร ข้างในอ่ะมันจะเกิดประกายไฟขึ้นมาแต่ตัวนี้มันจะไม่มีนะคือเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่มอเตอร์ brushless หรือว่ามอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองนะครับผม ก็จะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับการถอดแบตนะครับก็กดตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เอาไปชาร์จได้นะครับชาร์จกับแท่นชาร์จนะครับ ประกบก็ง่ายๆครับดันเข้ามาเฉยก็ได้แล้วนะฮะประมาณนี้ แล้วตูดของเครื่องก็จะมีตัวร้อยเชือกให้ด้วยนะครับอันนี้ร้อยเชือกใส่สะพายได้นะครับเวลาใช้งานที่สูงเกิดเรา ต้องการที่จะสะพายอย่างนี้ก็สะพายได้นะครับผม แล้วการใช้งานก็จะมีอยู่2ระดับนะครับการใช้งานอยู่2ระดับ จะมีเบอร์1แล้วก็มีเบอร์2นะครับผม เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นเบอร์1เบอร์1รอบก็จะเป็นรอบช้านะครับ รอบก็จะช้าแต่ถ้าปรับมาเป็นเบอร์2ปุ๊บก็จะเป็นรอบที่เร็วขึ้น นะครับ แต่เสียงมันดังแก๊กๆนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนที่ระบบอะไร น่าจะเป็นระบบคีย์ของเขาหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเบอร์1เบอร์2แล้วก็หมุน เข้าหมุนออกได้นะฮะถ้าเรากด ด้านขวาลงไปมันจะเป็นการหมุนเข้านะครับถ้าเรากดด้านซ้ายอย่างนี้มันจะเป็นการหมุนออกนะครับในการโหมดไขสกรูนะครับก็จะมีหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เขาจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะสังเกตเห็นไหมเนี่ย เวลาเราใช้ในที่มืดนะครับ เวลาเราใช้ที่มืดไฟเขาจะติดขึ้นมาเห็นไหม แต่เวลาเรากดปุ๊บปล่อยปุ๊บ เขาจะดับเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอดูสักพักเขาจะดับเองเลยกับเวลาหลังจากที่เราไม่ใช้งาน เขาก็จะดับเองเขาเองนะเห็นไหมครับดับลงแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ เรื่องของการควบคุมความเร็ว ก็จะอยู่ที่การกดสวิตช์ของเรานะครับ ถ้าเรากดเข้านิดเดียวเขาก็จะหมุนช้า ถ้ากดเข้าลึกไปเรื่อยก็จะเร็วไปเรื่อยนะก็จะแรงไปเรื่อยนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เนี่ย กดนิดเดียวกดระดับกลาง กดแรงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะระบบการใช้งานครับผม ก็ โอเคครับไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้นะครับหัวตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ คงทนถาวรเป็นเหล็กจับได้13 มิลนะครับตัวนี้จับได้13 มิลระดับ จับดอกสว่านนะครับ ได้13 มิล ก็โอเคครับ สำหรับ ผมจับดูนะผมว่า เหมาะมือนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่จะเลือกซื้อเลือกใช้ตัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับไม่ใช่ตัวเล็กเท่าไหร่นะ แรงดีครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับว่า มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมารีวิวการเจาะไม้เจาะปูนให้ดูด้วยนะครับก็ติดตาม ผมไว้นะครับกดติดตามไว้ นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการเจาะให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ